บัดนี้วันเวลาได้เวียนมาบรรจบครบครอบปีและกำลังก้าวเข้าสู่สักราชใหม่ซึ่งเป็นสักรารแห่งความสว่างสวยหลวงพ่อขออมำหนวยพรปีใหม่ให้ลูกทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ร่ำรวยดีพบทรัพย์สมบัติภายนอก และอริยทรัพย์ภายในคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังใจในประสบความสาเร็จในทุกด้านให้นาทีการงานบรรลุปเป้าหมายให้มีสุขภาพประนามัยแข็งแรงปราศจากทุกโศกรบภัยให้มีอายุขายยืนยาวได้สร้างบาร,รมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้กล่ึงถึงวร,รรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปให้ลูกทุกคนจงสมหวังดังใจทุกประการเธอ